เย่มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กับผมCarNomChanอีกแล้วโจโจ โอเคเรามาเจอกัน2รอบแล้ววันนี้เฮ้ยวันนี้เนี่ยเมื่อวานคลิปหนึ่งวันนี้คลิปหนึ่งโอเค ร้อนร้อน โอเควันนี้เราจะมารีวิวน้ำดอยคำ นี่ดอยคำดอยคำดอยคำรอบ2ครับ นี่เวอร์ชันนี้เพื่อนบอกมาแม่งโคตร โคตรอร่อยครับนี่ดอยคำ รส อะไรเนี่ย สตรอเบอรี่ทุยมะเขือเทศดูสตรอเบอรี่วะนี่น้ำมะเขือเทศ 100% นะครับย้ำว่า 100% โฟกัสไปที่ 100% นะครับ น้ำมะเขือเทศ โอเคเพื่อนก็บอกว่ามันอร่อยมากครับวันนี้เราจะมาลองชิมกันดู หลังจากที่ครั้งที่แล้วบอกไปว่า อะไรนะ อะไร ดอยคำมันไม่ใช่แย่ขนาดนั้นนะอะไรสักอย่างวันนี้เรามาลองกันใหม่ครับ นี่ดูดกันเลย เหลืองดูดนี่โคตรโคตรอร่อยอ่ะ อุ้ยอร่อยนะ มันอร่อยแปลกๆนะ เพิ่งกินข้าวมาด้วยครับถ้า เกิดอ้วกออกมานี่ ข้าวที่กินไปนี่คงจะหมดท้องกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ด้วยครับตอนแรกอัดไป2คลิปแล้ว เฟลครับ ก็เลยไปกินข้าวครับสมองไบค์ครับมาอัดใหม่ นี่ไงจะอ้วกแล้วเนี่ย โอ้ แอบแป๊บ <coughs> โอเคมากลับมา เล่นอะไรวะเนี่ย มากินนี่นี่ดูตรงหลอดมันจะเปลี่ยนสีดู อื้อหือสุดยอด <coughs> รู้สึกไม่ค่อยดี โอเค ก็น้ำมัน นี่ดอยคำเนี่ยโชว์ฉลากกันเลยทีเดียว แนะนำนะครับน้ำนี้ ก็วันเกิดเพื่อนคนไหนก็เอาให้เพื่อนได้ครับเพื่อนจะดีใจ มากๆเลยทีเดียวครับน้ำนี้ เป็นน้ำที่มีประโยชน์นะครับเขาบอกว่า นี่เขาบอกว่ามีวิตามิน A นะครับวิตามิน C ช่วยเรื่องสายตาด้วยนะ ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็เสริมเอ็นกระดูกอ่อนด้วย แล้วเขาก็บอกว่าน้ำมะเขือเทศเนี่ยครับ กินแล้วจะทำให้ผิวพรรณดีอันนี้จริงหรือเปล่าต้องไปถาม คุณผู้หญิงดูนะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน โอเคอย่าไปสนใจขออีกสักที เผื่อคนจะไม่เชื่อเขาว่ามันมีประโยชน์ แต่จะหาว่ามันนั่งอะไรงงยิงงงยิง ไม่รู้จะพูดอะไร โอ๊ยพอแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวไม่ไหว ทั้งชีวิตนี้ครับ น้ำนี่นะครับ เหี้ยที่สุดในชีวิตเลยครับ ตั้งแต่กินมา กินน้ำทะเลแค่เค็มๆนี่กินไอ้นี่แม่ง ไม่ไหวอ่ะโหแบบสุดๆแล้ว เกิดมาเพิ่งเคยกินอะไรที่แบบ ขนาดน้ำตาไหลอ่ะสุดยอดจริงๆให้ครับให้ถ้วยให้ถ้วย Channel นี้ครับให้นี่เลยครับ น้ำที่เหี้ยที่สุดครับเอาถ้วยไปเลย นี่จัดไปดีประเคนนะครับประเคนให้ถ้วยไปเลย แล้วจะไม่ซื้อมากินอีก โอเค ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคนที่ ดูมาตั้งแต่แรกจนจบก็ ขอกราบขอบพระคุณกันด้วยโอเค ก็จะพูดอะไรต่อวะ ก็ฝากคลิปอื่นๆด้วยนะครับใน Channel โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โจโจ เยี่ยม